สวัสดีครับผู้ชมศูนย์ท่านครับ อ่าขณะนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผม โรงพยาบาลนี่เลย โรงพยาบาลลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับผม วันนี้มาตรวจโควิดนะครับผม เดี๋ยวนี่สุชาดาของพี่อินหรือเปล่าเนี่ย สุชาดาหรือเปล่าวะ <laughs> เล่นมือถือใหญ่เลย นั่งรอ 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 ตรวจโควิด สิบเก้า นั่งรอ คนเยอะมาก เออ คนเยอะมากนะครับผม ถ่ายทอดสดโดยเว็บ peenee นะครับผม โอ้โห
คุณนิพนธ์สารไกรค่ะ
อยู่นี่ครับ
นั่งรอนู่น
นู่นเหรอครับ
มีไม้
เก้าอี้ไม้ <laughs> นิพนธ์สารไกลค่ะ เฮ้ย สวัสดีผู้ชมสองท่านนะครับผม นี่ครับดู เราไปดูวิธี นี่ครับวิธีการตรวจ
เดี๋ยวครับตอนเที่ยงโทรมาใหม่นะคะ
น่ากลัวจังเลย
เออ เผื่อของมาส่ง
ดูวิธีการตรวจนะครับผม
แต่ปกติของก็ไม่น่าส่งเช้า ปล่อยเถอะนั่นแหละ เดี๋ยวโทรมาอีก
สวัสดีผู้รับ ผู้รับชมสองท่านนะครับผม ดูของกัน อะไรหายไหมเนี่ย
นิลยาใช่ไหม
ไลฟ์สดนะครับผม อ้าว สุชาดาวะเนี่ย เอ้ สวัสดีผู้รับชมสองท่านนะครับผม
คุณนิพนธ์ค่ะคุณนิพนธ์สารไกร
ครับ
คุณปิดปากปิดจมูกด้วยค่ะ
อ๋อ
โทรศัพท์หยุดโทรก่อนนะคะรอแป๊บนึง
หยุด หยุดเลยเหรอครับ
หยุดเลยค่ะ
หยุดเลยเนาะ